จากอดีตเด็กข้างถนนสู่เจ้าพ่อ Vision Board ในตำนานจอห์นแอสลาฟเขานะคะเป็นนักธุรกิจและนักเขียนหนังสือ bestseller ที่โด่งดังทั่วโลก เขาได้ปรากฏตัวในภาพยนตร์ The Secret เขาเนี่ยได้เล่าให้ฟังว่าเขาเนี่ยทำ Vision Board หรือว่าบอร์ดความฝันนะโดยการแปะรูปบ้านที่ตัวเองชอบนะคะ จากนิตยสารต่างๆ เคล็ดลับเนี่ยก็คือเขาจะใช้เวลาประมาณ 10-15 นาทีนะคะ อยู่กับบอร์ดนั้น เพื่อจินตนาการว่าตัวเองได้อยู่ในบ้านหลังนั้นเรียบร้อยแล้ว หากใครได้ดูหนังนะคะ จะเห็นฉากอยู่ฉากหนึ่งนะคะ ที่ลูกของเขาเนี่ยเข้ามาเล่นในห้องทำงานของจอห์นจากนั้นเนี่ยลูกก็ถามว่าพ่อฮะ อันนี้มันคือกล่องอะไรอะไร แล้วจอห์นเขาก็เลยแบบว่าเปิดกล่องนั้นนะคะ แล้วพบว่าข้างในเนี่ยก็เป็น vision board ที่ตัวเองเคยทำไว้ ภาพบ้านที่เขาแปะไว้ในวันนั้น บัดนี้เขาได้กลายเป็นเจ้าของอาณาจักรบ้านหรูเรียบร้อยแล้ว และนี่คือเคล็ดลับของการทำ vision board ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ คือเขาเนี่ยไม่ได้สนใจเลยว่าไอ้ภาพความฝันภาพบ้านภาพรถมันจะมายังไง และมันต้องใช้เงินขนาดไหนเพื่อที่จะครอบครองมัน และข้อที่ 2 ค่ะ เขาใช้เวลาในการนั่งมอง vision board นี้นะคะ ประมาณ 10ถึง15 นาที เพื่อจินตนาการและสวมการเป็นว่าตัวเขาเนี่ยนะได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นเรียบร้อยแล้ว และข้อสุดท้ายคุณเนี่ยนะสามารถที่จะทำ vision board นะคะ ในทุกหมวดความปรารถนาของคุณเลย การเงินสุขภาพบ้านความสัมพันธ์ และสุดท้ายนี้นะคะ คุณอยากให้คุณพิมพ์เตือนสติตัวเองเลยค่ะว่า ถ้าฉันกล้าคิดมันในหัวได้ ฉันก็มีมันในมือได้